กิ่งเท่านั้นที่ช่วยคุณได้ เมื่อออเดอร์เมื่อสักครู่นี้ผมไปส่งบ้านคุณลูกค้า โทรไปไม่รับ โทรไปในไลน์ระบบก็ไม่รับ ทักไปก็ไม่ตอบสามแล้วนะ รอได้สักพักหนึ่งผม เอ๊ะทำไมไม่ตอบไม่อะไรเลย ผมมันเลยกดกิ่งแม่งเลย <laughs> พอกดกิ่งเสร็จ ฟังเสียงนี้รู้เลย หลับ สั่งปุ๊บ โยนโทรศัพท์แล้วหลับเลยอ่ะโอ้โห นี่ผมแบบ กดกิ่งนะถ้าเป็นไรเดอร์บางคนนะเขารอเวลาแล้วเขาแจ้ง CS แล้วเคลมอาหารเลยเอาอาหารไปกินเลยนะ บางคนไม่ใจดีแบบนี้นะผมบอกเลยไรเดอร์ เพราะว่าการกดกิ่งนี้แม่งก็ถือว่าเป็นมารยาทนะ ถ้าคุณลูกค้าไม่ ว่าไม่โน้ตไว้ว่าห้ามกดกิ่งอะไรผมแม่งไม่กดเด็ดขาดเลยผมเป็นคนไม่กดกิ่งเด็ดขาดเลย ถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆโอเคครับ